อึ่งทันที
อึง
โอแมนอึ้งได้กิน
คือกบ
FC จากชัยภูมิโทรมาเพิ่งวางสายกันนี่
แล้ว
เขาจะมาวันนี้ใช่ไหม
เขามาแล้วเหรอครับอาจจะอยู่แถวๆนี้แหละ
อ๋อเขาอาจจะเลาะๆแล่ๆแถวนี้
บ่แม่นพอนู่นน่ะนะเอานู่นน่ะ
เอาอึ้งมาให้หลานแท้ๆ
บ่อึ้งได้กินแล้ว
เสื้อผ้าอีหยังเนี่ยเสื้อผ้าใหญ่บ่
มันได้อีหยังล่ะ
เนาะเขาบอกคนก็เยี่ยมเสื้อไผ่ด้วยลูก
เนาะ
อึ้ง
เออ
สัตว์ ยิงบ่ทันได้อีหยังล่ะ
อึ่งบ่ อึ่งบ่ บ่อึ่งบ่
คือว่าเขียด ก็ผีข้าง
เออกินบ่เขียด
เราบ่กินได้เคียง
แล้วก็
เขียดก็ยิงข้าง โธ่อาจารย์เต้ได้เบิกของไหมจริงป่ะเนี่ย นะ มีเดี๋ยวเพื่อนเอามาให้ บรูดังแค่ๆคือดิ เออ รับทราบแล้วจัดการให้
เพิ่นเอาคนตีมันพอแล้วคนมันกินนะ
เอาเหนือพี่ไป
เห็นบ่พี่ออนเห็นไหม สวัสดีครับ
พอฮอดีอีช้าหลายหยัง
อ้าว เออ เอาเบิ่งคลิปติ
เจอกันเลยก็เห็นโพสต์เจ้าแล้ว ของคอยโกเซม เออ เจอกันเลยเจอกันเลย
นี่หยัง
ใกล้ตี
โอ้
โอ้ไปไหน
ข้อเดียวกันได้ไหม
ไกลไหม
แน่นอน
เออ
ปาดมาแล้วก็ถือเลขปาด
บ้านเมืองเขา
เออ
ตั้งมาอย่างไอ้คนเนาะ
แต่ผีบ้าตัวถือ
แม่นบ่แม่นบาทธรรมดาเด้อ
บ้าบ้า บ้านเมืองเขาบ่ถือเจ้าของถือ
ถือว่าสั่น
คอยจะบอกสู้ฟัง
อืม
คอยซื้อทุกงวดทุกงวดเลข81ก็จะคอยบอกเจ้าล่ะนี่แหละคอยไปซื้องวดนี้งวดเดียว
ออกอีหลี
งวดนี้ว่าซื้อจักโต
บอกมัน
เลข69กับอันไปจับได้อยู่ศาลเลขอัน69
นี่ตัวมันบ่ถือ
ก็เลยบอกก็เลยส่งให้แต่ที่รถดอนแล้ว
หลายเลยบ่อยากบอกเรื่องเลข
มีแต่พี่บาทเลยคนซัวล่ะถือเลขงวดเนี่ย แต่คนซัวล่ะ ถือทั้งสามตัวถือทั้งสองตัว
โอ้ไก่ถึงเนี้ยสาธุ
สาวอันหนึ่ง
ทั้งไม่อยากอายหมูเนาะตี
อืม
ถึงผู้เดียวตี พระเอกวัดคนไหนอีกอะถึงสามตัวถึงก็ยัง
บ่สิไปโดนถึงตัวใดอีก
เออต้องไปเบิ่งแล้วเนาะ
ล่างบน
เดี๋ยวรู้ว่าอิจฉา
ล่างบนเต็งโตดแมนเบิดเลยคือจับบ้างเลย
ป้าแล้วไปไหนมาแต่ใส่
คอมเมนต์700กว่าพุ่นน่ะ
ฮะ
เจ้าเขาไป
เนี่ยก่อน
ลมพอดีที่สัก
แต่ประมาณจังแสนก่อน
เจอเต็มๆเลย
ไปถามว่าเอาเรื่องนี่
โอ้ลักล้านพุ่นแล้ว
วันที่เจอเต็มๆเลย
เจอเต็มๆเลย เออนั่งนั่งนั่งมันปวดขาไม่ยังดอกโรคเก่าได้ตอนนี้ว่าสินั่ง โรคเก่ากินหัวเขา
เป็นระเบียบเรียบร้อยมากนะ
ขับรถ
มาจากความเป็นใช่ไหม
มันเรื่องเขาขับรถเกือบ300กิโ
ฮะ
300อยู่ดิ
แม่300โล
ตลาดสมพร
สมพรมองได้
ก็บ่ต้องขับฮอด300
ขับไปจักเครื่องนึงแล้วก็นอน
แม่นมันจะบ่ฮอด300
เออแมนเนาะ
มันจะเป็น150
ก็พ่อมาถืออีก ก็ดีนี่
แต่ว่าลังเทียก็บ่ได้ฮอด300อีหลีเด้อจ้ะแวะเทื่อละ
ซื้อแม่มันหยังก็บ่ถูกดอก
จะเจอใคร
100 ฮอด100แล้วก็แวะ
จะเจอใครจะเจอใคร
ข่อยบ่แวะจักเทื่อข่อยมีแต่ยิงยาวเลยเออแวะอยู่แต่เติม
นี่อยู่บ้านนี่นี่
บ่มีแวะ
น้ำมัน
นี่
โอ้ผมเจอของแท้แล้วพี่น้องครับ
อันนี้เด้ อีกแวะปตท
ผมเจอของแท้แล้ว
<laughs>
เออล่ะ
อุ้ยเดี๋ยวเขาจังบอกกันได้
จะมากัน ไปเป็นสายฝั่งซ้าย
บ้านหลังนั้นบ่
เจอแล้ว
บ้านหลังนั้นบ่
เมียน
บ้านที่พาข่อยไปมื้อนั้นบ่
อยู่บ้านหน้านั่นเมียน
โอ้ไก่ตีน่ะ
บ่แม่นซุ่มแล้วอันนี้คันรุ่นเสียนุ่นนี่
ก่อนที่มาอยู่สาวน้อยกับโลกไกลไว้นั่นเบิดเลยดิ
เขาเอิ้นข้างแสงแล้วคันรุ่น
ลักไก่เขาขายสนั่นบ่
โอ้โหเสียมป้อม สองมีส่วนเจอโกเซมครับ
เบิ่งหาใจดีด้วย
เสียเบิดเนี่ย
แม่นครับ โอ้ยพี่เป็นไรอีหยังนอน
จัก
เด้ออันบ่เห็นแม่บ่
เขาบังเขาอยู่ไหม
ยังกินหลายบ่ทั้งนั้น
โอ้หลายของกินเยอะมาก
หลายอยู่เด้อจ้ะ
หลายติ
ครับ ครับครับเดี๋ยวน้องเอเลยครับ
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว500ครับ
ครับ
92ให้
ข้างหลังเลยยันข้างหน้าเขาบอกว่าตื่นก็
มีคนไปเนาะ
นี่แหละเขาได้ใกล้ชิดเวลาว่างๆสบายๆครับ
มาข้างหลังก็เลยพาเพิ่นเข้ามา
ครับ
โอ้มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
พ่อกันชัย
หนึ่งสอง
พอวัดโคราช
โอ้โคราช
ครับ
ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยว
เป็นไง
โอ้ล้มละลายแล้วครับวันนี้โอ้
ไปด้วยกัน เดี๋ยวไปแลกไลน์
สอง
เป็นอยู่โรงเรียนสุรนารายณ์พิทยา
ครับ
ไม่ได้เอาปากกามาเด็ด คนนี้
เจนนท์สิเรียกหยังข่อย
เจ้ากินยัง อยู่ครับอยู่ตำบลละหารครับ
โอ้ได้สองพวง
ครับจดแล้วครับจดแล้วครับชื่อด้วยครับ
เปิด
ตามยอดครับผม กดโอนมาจดชื่อบอกเวลาด้วยครับผมติดตามยอดมาอีกแล้วครับ
ฝากพี่น้องนะครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วมือครับทำการไล่สดกลุ่มปิดครับ อุ๋งอิ๋งสตอรี่ EP 2ครับไล่พิเศษพ่อลูกคู่บุญนะครับ วันที่2ถึงวันที่10ครับ9วัน999 บาทครับทักที่สาวน้อยไปแพงแฟนเพจเลยมือ
ยอดเลย ยอดเลย
พอกันอยู่บางพีเนาะกับ
ตลาดสมพร
สมาพรบางพี
พรุ่งนี้เริ่มวันแรก
เมียนครับตามครับพี่น้องเรียกร้อง ครับ
ยิงบอโจพี่น้องครับดูสบัตรตัวด้วยพี่น้อง
ว้าว
เป็นยุบ หมานแล้วจ้า
ยางอ้อมเวทีเด้อมื้อนี้
วันนี้ก็หมานแล้วมื้อนี้โอ้
หาอะไรไหนก่อนเอิ้นเหรอ ฮะ
นี่แม่ให้หมด
บ้านว่า
เขาบอก
สวัสดีค่ะ
จะไปไสอ่ะ
จะไปหนางานซื้อแล้วกินเอา โอ้หุ่น
จ้า
เงินบักหลายเบิ่งรถเนี้ยเราสะอ่อน พัดลมของเล่น
เออเรา เหลือเต็มแล้ว
ครับครับครับเดี๋ยวถ่ายนี่เสร็จก่อนครับ ไปกิน ขอบคุณกำลังใจครับพี่น้องครับ รถไฟมานอกบ้านนี่เซนุ่น รถไฟมาน่ะ โอ้ยย่างบ่ทันหิว พบกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม